ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กับคุณครูบางออนศรีตนทิพย์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะ เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาชีพหลากหลายค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพคืออะไรนะคะ อาชีพก็คือการทำงานนะคะที่มีผลตอบแทน หรือมีรายได้เช่นเงินนะคะ ที่ให้เราได้นำรายได้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แต่อาชีพนั้นจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ และเด็กๆนะคะ ทราบไหมว่านะคะ เด็กๆต้องการจะ มีอาชีพอะไรคะ ค่ะ เด็กๆคิดไหมคะว่าเด็กๆอยากจะมีอาชีพอะไรนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะมีอาชีพมาให้เด็กๆคิดค่ะ เด็กๆลองคิดนะคะว่าอาชีพอะไรบ้างเอ่ยที่เด็กๆรู้จักค่ะ เนี่ยคุณใครคะ คุณครูค่ะ อาชีพแรกก็คือคุณครู อาชีพคุณครูนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่สั่งสอน สอนนักเรียน สอนลูกศิษย์ อาชีพตำรวจก็มีหน้าที่ จับผู้ร้าย และยังมีอาชีพอะไรอีกคะ เด็กๆลองคิดสิคะ ค่ะ อาชีพคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มีหน้าที่รักษาคนไข้นะคะ นอกจากอาชีพคุณหมอแล้วมีอาชีพอะไรอีกคะ ที่คู่กับคุณหมอ ค่ะ อาชีพพยาบาลนะคะ อาชีพพยาบาลก็มีหน้าที่ดูแล คนไข้นะคะ แล้วก็อาชีพอะไรคะ เด็กๆคิดค่ะ ค่ะ อาชีพทหารนะคะ อาชีพทหารก็มีหน้าที่นะคะ ป้องกันประเทศชาตินะคะ แล้วก็มีอาชีพอะไรคะ เด็กๆคิดค่ะ ช่วยกันคิดนะคะ อาชีพที่สำคัญนะคะ อาชีพอะไรเอ่ย ที่ทำข้าวให้เรารับประทาน อาชีพอะไรคะ ค่ะ อาชีพชาวนานะคะ ชาวนาหรือชาวไร่ แล้วก็ชาวสวนนะคะ อาชีพนี้สำคัญเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีชาวนานะคะ เราก็จะไม่มีข้าวทานนะคะ ชาวนามีหน้าที่ทำนาปลูกข้าวให้เราได้มีข้าวรับประทานนะคะ ต่อไปอาชีพอะไรอีกเอ่ย ลองคิดอีกหนึ่งอาชีพค่ะ ค่ะอาชีพบุรุษไปรษณีย์นะคะอาชีพบุรุษไปรษณีย์ก็คือคนที่ส่งจดหมายให้เรานั่นเองมีหน้าที่รับส่งจดหมายนะคะในวันนี้ครูก็ขอเสนอเกี่ยวกับอาชีพนะคะไว้เท่านี้ก่อนนะคะและเด็กๆจะได้ศึกษาเกี่ยวกับอาชีพที่หลากหลายมากมายในวันถัดไปนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนนะคะ ในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะและหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สระภาษาไทยค่ะ ค่ะเด็กๆนะคะเปิดไปหนังสือเล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะและเปิดไปหน้าที่ยี่สิบห้าค่ะ ค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ แผนที่ประเทศไทย และเอกลักษณ์ประจำชาติ ระบายสีภาพ และเขียนคำตามรอยประค่ะเด็กๆมาดูแผนที่เลยค่ะแผนที่ประเทศไทยเด็กๆเห็นไหมคะว่าแผนที่ประเทศไทยนะคะเป็นรูปร่างนะคะนักเรียนดูค่ะนะคะเป็นรูปร่างตามรอยเส้นปะนะคะเด็กๆดูนะคะ เป็นรอย เด็กๆลองดูสิคะลองเดาสิคะว่าลักษณะ ประเทศของเรานะคะแผนที่ประเทศไทยของเราเป็นลักษณะเหมือนอะไรคะ ค่ะเด็กๆลองคิดค่ะ ค่ะคุณครูจะบอกให้เลยนะคะว่าแผนที่ประเทศไทยของเราซึ่งอ่าซึ่งมีลักษณะนะคะคล้ายขวานทองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะตรงนี้เป็นด้ามตรงนี้เป็นหัวขวานตรงนี้เป็นหัวค้อนนะหัว หัวขวานนะคะ เขาจึงให้สมญานามว่าประเทศไทยเราเปรียบเสมือนขวานทองนะคะอ่า ให้เด็กๆเขียน ตามรอยเส้นปะแผนที่ประเทศไทยนะคะนะคะแล้วระบายสีด้วย ต่อไป เด็กๆมาดูซิว่าเอกลักษณ์ประจำชาติไทยเรานะคะมีการละเล่นนะคะซึ่งเป็นการละเล่นนะคะประจำชาติไทยเรามีการละเล่นอะไรบ้างนะคะมาดูภาพแรกเลยค่ะ อ่าภาพแรกเป็นภาพการละเล่นงูกินหางค่ะเด็กๆอ่านตามค่ะงูกินหางค่ะการเล่นงูกินหางนะคะก็จะมีพ่องูมีแม่งูแล้วก็มีลูกงูนะคะ อ่าเป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง ต่อไปภาพที่สองอ่าเป็นการละเล่นนะคะม้าก้านกล้วยเด็กๆพูดตามอ่านตามค่ะม้าก้านกล้วยค่ะม้าก้านกล้วยนะคะเขาก็จะนำก้านของใบตองนะคะมาตัดแล้วก็ทำเป็นลักษณะเหมือนม้าให้เด็กๆได้เล่นเหมือนสมัยก่อนนะคะ ค่ะต่อไปภาพที่สามนะคะอ่าเด็กๆพูดตามค่ะมอนซ่อนผ้า ค่ะการละเล่นมอนซ่อนผ้านะคะก็จะเด็กๆก็จะนั่งเป็นวงกลมแล้วก็จะมีคนซ่อนผ้านะคะอยู่คนหนึ่งแล้วก็ร้องเพลงมอนซ่อนผ้าแล้วก็ถ้าไปซ่อนที่หลังใครคนนั้นไม่เห็นเขาก็จะไล่ตีนะคะอ่ะพูดตามอีกครั้งค่ะมอนซ่อนผ้า ค่ะต่อไปการละเล่นอันที่สี่ค่ะรูปที่สี่นะคะอ่าพูดตามคุณครูค่ะรีรีข้าวสาร รีรีข้าวสารค่ะการเล่นรีรีข้าวสารนะคะก็จะเป็นการละเล่นที่มี ทีม หัว ทีมหัวแล้วก็เล่นลีลีข้าวสารมอดไปนะคะก็จะเป็นการเล่นลีลีข้าวสารทีนี้การละเล่นทั้งสี่อย่างนี้นะคะเป็นการละเล่นประจำชาติไทยทั้งสี่อย่างเลยแล้วก็ยังมีการละเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยอย่างเช่นโพงพางนะคะ อ่า ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตัวหนังสือ งูกินหางเขียนตามเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆทำแล้วนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างนะคะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพแล้วก็เขียนตัวหนังสือตามเส้นปลาค่ะเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดสระภาษาไทยนะคะและเด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบสี่เลยค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการ
ให้เรียบร้อย
เรียนสระนะคะ นักเรียนพูดตามคุณครูค่ะสระอ สระอ สระอ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูพยัญชนะผสมกับสระอนะคะพยัญชนะเราจะใส่ไว้ตรงกลางนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะ ค่ะพอพานค่ะพอพานอ่านว่าพออ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะพอพานอ่านว่าพอ ค่ะทีนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พออเพาะ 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 พยัญชนะตัวนี้นะคะทวนอีกครั้งค่ะคืออะไรคะ คือพยัญชนะพอพานค่ะพอพานอ่านว่าพอ อ่านตามค่ะพอพานอ่านว่าพอ พอพานอ่านว่าพอ ค่ะต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆค่ะงองูงองูอ่านว่างอ ค่ะอ่านตามเลยค่ะงออเงาะ งออเงาะ งออเงาะ ค่ะเด็กๆมาดูพยัญชนะตัวนี้อีกครั้งค่ะ ตัวอะไรคะ งองูงองูอ่านว่างอ งองูอ่านว่างอ งองูอ่านว่างอ ค่ะคำต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆค่ะกอไก่ค่ะอ่าเด็กๆอ่านตามเลยนะคะกอไก่อ่านว่ากอ ค่ะผสมสระอเลยค่ะกออกอ พูดตามค่ะกออกอ กออกอ กออกอ ค่ะพยัญชนะตัวนี้คือ ค่ะคือกอไก่กอไก่อ่านว่ากอ กอไก่อ่านว่ากอ กอไก่อ่านว่ากอ ค่ะให้เด็กๆเขียนอ่า สระอนะคะตามเส้นประนะคะโดยผสมกับพยัญชนะนะคะทบทวนอีกครั้งค่ะพออเพาะ พออเพาะพออเพาะ งออเงาะงออเงาะ งออเงาะกออกอกออกอกออกอ ค่ะเด็กๆเริ่มเขียนเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนวันจันทร์ที่สิบสามเดือนธันวาคม พุทธศักราชหรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะและอย่าลืมเขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงนะคะคุณครูเขียนเด็กหญิงบางออนศรีตนทิพย์นะคะเมื่อเด็กๆเขียนวันที่แล้วก็ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะถ่ายผลงานถ่ายภาพผลงานนะคะส่งไปที่ห้องประจำชั้นของตัวเองเพื่อให้คุณครูประจำชั้นนะคะได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆลองมาทบทวนกันนะคะว่าเด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะในวันนี้ ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้นะคะการละเล่นของไทย ไปแล้วนะคะเด็กๆลองคิดซิว่าเด็กๆเรียนรู้การเล่นการละเล่นของไทยมีอะไรบ้างคะ ค่ะมีงูกินหาง ค่ะอะไรอีกคะ ค่ะม้าก้านกล้วยค่ะแล้วอะไรอีกคะ มอนซ่อนผ้านะคะแล้วอะไรอีกคะอีกอันหนึ่งค่ะรีรีข้าวสารนะคะ อ่าแล้วแบบฝึกหัดสระภาษาไทยล่ะคะเด็กๆได้เรียนสระอะไรคะในวันนี้ ค่ะ เด็กๆเรียนสระอนะคะอ่าพออเพาะ กออกองออเงาะ ค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมมาตรการนะคะ ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยการกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะอ่าบ๊ายบายค่ะ